สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารับส่งข้อมูลนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็น Input ฝั่งขวาจะเป็น Output เราจะรับส่งข้อมูลผ่าน Genesis 64 SCADA นะครับ Input และ Output ของเราสามารถเป็นได้ทั้ง OPC นะครับ Database MQTT Web Service BACnet Modbus SNMP ซึ่งติดต่ออยู่กับ Genesis 64 SCADA อยู่นะครับ เราจะรับจาก Database ไปยัง Database Database ไปยัง PLC PLC ไปยัง PLC หรือ PLC ไปยัง Database เป็นต้นนะครับ สามารถทำได้ เราจะรับส่งข้อมูลผ่านตัว Register ใน Genesis 64 ซึ่งโดยปกติแล้วก็จะสามารถทำงานตามช่วงเวลา เช่นทุกๆ 100 millisec 500 millisec 1 วินาทีอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ถ้าเราต้องการรับส่งข้อมูลโดยใช้เงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงค่อยให้มีการส่ง แบบนี้เราก็สามารถทำได้นะครับ ด้านบนนี้จะเป็นเงื่อนไข เงื่อนไขเราสามารถใช้ตัว OPC tag หรือ tag อะไรต่างๆ อย่างที่บอกมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Database MQTT OPC หรือจะใช้ตัวเงื่อนไขแบบ expression if then else อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ มาเป็นเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ก็ค่อยให้มีการรับจาก input และส่งไปที่ output นะครับอลองมาดู อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แท็กนี้จะเป็นแท็กเงื่อนไข เงื่อนไขของเรามีว่าถ้าสัญญาณ float 2เนี่ยมีค่าตั้งแต่ 500 เป็นต้นไป จะให้มีการรับข้อมูลจากแท็กที่ชื่อว่า random และส่งมาที่แท็กตัวนี้คือแท็ก K150 ใน Kepware จะเห็นว่าตอนนี้ K150 ใน Kepware มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง จนเมื่อเงื่อนไขที่ผมกำหนดไว้ก็คือสัญญาณแท็กตัวนี้นะครับ มีค่าถึง 500 ก็จะมีการรับค่าและส่งค่านั้นมาที่ตัว K105 แบบนี้ แต่ถ้าค่านั้นต่ำกว่า 500 เช่นเป็น 490 ก็จะหยุดส่งเห็นไหมฮะหยุดส่งเลยนะครับ ทีนี้หลักการนี้เราจะเอาไปใช้ที่ไหน เอาไปใช้ที่ Workbench นะครับ ใน Workbench เราสร้างตัว Register ขึ้นมา เช่น ในที่นี้ผมสร้าง Register ที่ชื่อว่า Test โดยการคลิกขวา Add Register Register จะอยู่ใต้กิ่ง Platform Service Unified Data Manager นะครับ เราสร้างขึ้นมาชื่อว่า Test และตัว Test ตัวนี้ก็กำหนด propagation style ให้เป็น enable on tag คำว่า enable on tag หมายความว่า register จะมีการรับส่งข้อมูลนะครับ เมื่อ tag หรือเงื่อนไขที่เราใช้ตัวนี้มันเป็นจริงขึ้นมาเป็น true นะครับ เพราะนั้นตัวนี้จะเป็นแท็กปกติก็คือเป็น OPC tag เป็น tag database เป็น tag SNMP Web Service ได้หมด หรือเราจะใช้เป็น expression ก็ได้นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็น expression เราก็สร้าง expression ขึ้นมา ใต้กิ่ง Unified Data Manager นะก็จะมีตัว expression เราคลิกขวา add expression ขึ้นมา แล้วตั้งชื่อ เช่น ตั้งชื่อเป็น ex2 นะครับ ใน ex2 เราคลิกตรง configure expression เข้าไป เพื่อไปสร้าง expression อย่างในตัวอย่างนี้ผมคลิกปุ่ม variable เพื่อไปเลือกแท็กมา สักแท็กหนึ่ง เช่น จาก Kepware ก็ได้จาก OPC Simulator ที่มันมีอยู่ อันนี้คือ OPC ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ เราสามารถใช้ OPC ที่อยู่ในเครื่องหรือจาก Network มาก็ได้นะครับ ทีนี้เมื่อผมเลือกแท็กแล้วเนี่ย อันนี้คือแท็กที่ผมเลือก มันก็จะมาปรากฏตรงนี้ ผมก็แค่พิมพ์เพิ่มเข้าไปว่ามากกว่าเท่ากับ 500 ก็คือเงื่อนไขนี้จะเป็นจริงเมื่อแท็กที่เราเลือกมาเนี่ยมีค่าตั้งแต่ 500 นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค แล้วก็คลิก apply เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้าง expression ขึ้นมา ทีนี้เราเอา expression ที่เราสร้างเนี่ยมาใส่ในนี้ มาเป็น input propagation tag มาเป็น propagation tag นะครับ ก็คือมาเป็นเงื่อนไขโดยการคลิก label สีเหลืองเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไป แล้วก็เลือกมาที่ OPC Data Access นะครับ ซึ่งอยู่ใต้กิ่ง My Computer Data Connectivity จะเจอ OPC Data Access จากนั้นเรามาที่ Global Expression นะครับ ก็จะเจอ ex2 ที่เราสร้างไว้ คลิกเลือกนะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะดับเบิลคลิกนะเลือกนะครับ แล้วก็คลิกโอเคออกมา ก็จะเอามาใส่ในนี้นะครับ ตัว expression ที่เราเลือกนะจะถูกเอามาใส่ใน propagation tag ถัดจากนั้นนะครับ เราต้องเลือกว่า input เราจะใช้แท็กอะไร และ output ที่จะรับค่าเราจะใช้แท็กอะไร ในตัวอย่างนี้ผมเลือก input มาจากสัญญาณ random ที่อยู่ใน Kepware นะครับ random 1 output เป็น K105 ที่อยู่ใน Kepware นะครับ อย่าลืมเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ use output tag นะครับ แล้วก็คลิก apply เป็นอันเสร็จสิ้นการ config นะครับ เมื่อเงื่อนไขตรงนี้เป็นจริง ก็จะมีการรับค่า input แล้วส่งไปให้ output นะฮะตามหลักการตรงนี้นะฮะส่ง input ไปไว้ที่ output เมื่อเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ และถ้าเราไม่ใช้เงื่อนไขนะจะให้มันส่งทุกๆ ช่วงเวลาเราจะทำยังไงนะครับ เราก็ไม่ต้องเลือก enable on tag ให้เลือกเป็น enable เฉยๆ แค่นี้แหละครับ ก็จะมีการรับส่งข้อมูลทุกช่วงเวลานะตามช่วง scan rate ที่เรากำหนดไว้นะครับ โอเค อันนี้ refresh output ก็คือเป็นการ force ค่าว่าให้มีการเปลี่ยนแปลงทุกๆ กี่วินาที เช่นทุกๆ 1 วินาที ให้มีการอ่านค่าตัวนี้นะครับ แล้วส่งมาไว้ตัวนี้ อันนี้คือการ refresh output นะครับ ทีนี้ก็จะได้การทำงานที่เราต้องการ แต่ในตัวอย่างนี้ผมใช้เงื่อนไข จะเห็นว่าเมื่อมันมีค่าตั้งแต่ 500 ขึ้นไป มันก็จะมีการส่งข้อมูล เห็นไหมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ